ชีวิตที่แสนหวาน Dolce Vita สวัสดีทุกท่านจากปุญญาอิตาลีค่ะ ตัวกลับมาถึงเครมาแล้วนะคะ แต่ว่าคลิปยังอยู่ที่ปุญญา หลังจากคลิปที่แล้วนี่แป้งรีวิวบ้านไปแล้วนะคะ หลาย ๆ อย่างก็ยังไม่พร้อมค่ะ ยังไม่เสร็จ ในช่วงระหว่างสัปดาห์นี้เฟเด้ก็ต้องทำงานไปด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นทางอาทิตย์เนี่ยก็จะมีช่างแวะเวียนมาทำงาน อย่างวันนี้ก็จะเป็นช่างที่จะมาติดชั้นวางของค่ะ แล้วก็จะมาเจาะประตู เพื่อที่จะใส่กุญแจค่ะ ให้ประตูห้องน้ำเนี่ยล็อกได้ และใช่ค่ะ ระหว่างสัปดาห์นั้นคือเราอาบน้ำเข้าห้องน้ำแบบไม่ได้ล็อกประตู ด้วยความที่เราต้องมานั่งกดดันช่างนะคะ ถ้าเราไม่มาเร่งเนี่ยช่างเขาก็ไม่มาทำให้สักที พอเรามาคุมงานเองนี่งานก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ บ้านยังไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่ค่ะ พื้นบ้านก็เย็นเฉียบเลย ตอนนี้คิดถึงบ้านที่เครมาแล้วก็คิดถึงเครื่องปรุงอาหารไทยมากๆเลยค่ะ ส่วนมากการก่อสร้างต่อเติมบ้านที่นี่นะคะ เขาจะทำในช่วงฤดูหนาว เพราะว่าในช่วงฤดูร้อนเนี่ยถือว่าเป็น holiday ของคนที่นี่ค่ะ ในช่วงหน้าร้อนเนี่ยที่นี่ก็จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว พอในช่วง low season หน้าหนาวเนี่ยก็จะไม่มีแขกค่ะ เขาก็จะปิดปรับปรุงโรงแรม คนงานหรือว่าแรงงานเนี่ยจากที่ทำงานก่อสร้างในช่วงหน้าหนาวก็จะเปลี่ยนไปเป็นบริกรในช่วงหน้าร้อน feel แบบรับ job เป็นงานฟรีแลนซ์เลยค่ะ น้องเฟรดดี้ของเรานอกจากทำงานไปด้วยก็ยัง F ของใน Amazon ไปด้วยนะคะ และในส่วนหน้าที่รับของก็ต้องเป็นแป้งนี่เลยค่ะ น้องเฟรดดี้ตั้งชื่อบ้านหลังนี้ว่าคาซาอูเลีย เป็นภาษาท้องถิ่นค่ะ ที่แปลว่าต้นมะกอก ตัดภาพไปตอนที่เราอยู่ที่ประเทศไทยกันนะคะ บ้านยังไม่เสร็จแต่ว่าน้องเฟรดดี้นี่อยากได้พวงกุญแจก่อน ก็เลยสั่งทำพวงกุญแจที่ตลาดนัดกันค่ะ
Maybe it's better to remove the apostrophe and we remove.
บ้านต้นมะกอกก็จริงแต่ว่าที่บ้านนี่ไม่มีต้นมะกอกนะคะ เดี๋ยวค่อยไปหาปลูกเพิ่มเอาแล้วกัน
No, guarda, siamo proprio qua alla fine della piazza.
สำหรับค่ำคืนสุดท้ายที่เราจะอยู่กันที่อาราเดลปุญญา ก็เลยออกมาหาดื่มเครื่องดื่มเรียกน้ำย่อยหรือว่า aperitivo กันนอกบ้านค่ะ
Dove siete? Dove eh, siamo...
บาร์เทนเดอร์เราเป็นคนที่นี่นะคะ น้องก็เลยทำการสัมภาษณ์ใหญ่ โดยปกติแล้วที่อิตาลีทางตอนใต้เนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับมาเฟีย แต่ช่วงหลังๆนี่ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ แต่อาจจะมีข่าวในหนังสือพิมพ์อยู่บ้างค่ะที่มีการก่อจลาจลในปุญญา แต่เดี๋ยวนี้ปลอดภัยแล้วค่ะ
Siete qui in vacanza?
Eh, no, abbiamo preso una casa, però veniamo d'estate, la stiamo finendo di ristrutturare.
เมืองแต่ละเมืองในแถบนี้ก็จะติดติดกันค่ะ ห่างกันแค่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที
Quando è che è l'orario aperitivo?
และในแต่ละเมืองนี่เขาก็จะมีร้านอาหารชื่อดังนะคะ
Funziona diversamente, diciamo, a livello.
สักสองสามร้าน
La gente non è abituata a uscire a fare
อย่างอาราเดลที่แป้งอยู่เนี่ยก็จะมี ร้านอาหารขึ้นชื่อค่ะ
aperitivo, diciamo. Ciao.
ไว้เดี๋ยวหน้าร้อนนี่เราพา ทัวร์กันนะคะ
La sera sì, la sera tanto.
แต่ที่อาราเดลเมืองของเราเนี่ยคุณบาร์เทนเดอร์บอกว่าเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเกี่ยวกับบาร์มากๆ
E vino.
ไม่ใช่แค่ร้านนี้นะคะ ติดติดกันในแถบนี้ยังมีบาร์อีกเยอะเลยค่ะ
Cercato di riportare pure un po' la mentalità, perché ho lavorato nei secret bar, tra un bar specializzato e la paesanità, fondamentalmente.
Quindi devi servire anche birre, non puoi fare il cento per cento cocktail bar.
No, no, non puoi, non potrai mai, fondamentalmente, se no diciamo che
และแน่นอนว่าถ้าอยู่อิตาลีก็ต้องสั่งเนโกรนี่ดื่มค่ะ
Ma non sono stato perché mi sembrava vuoto.
ถ้าใคร มาเที่ยวอิตาลีแล้วไปหาดื่มค็อกเทล
è diverso con calma.
ที่บาร์
Se no maggio, già fine maggio, ciao.
แล้วถ้าคุณไม่สั่งเนโกรนี่ ดื่มเนี่ยมาไม่ถึง อิตาลีนะคะ
Ma ci sono un po' di persone che come noi hanno una seconda casa.
Sì, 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 sì. Lavora lì, è un, fa- cosa fa? È, è un imprenditore,
น้องถามคำถามยุบยับเกี่ยวกับ
diciamo che ha cambiato diversi paesi
เมืองเป็นนักสืบเลยค่ะ
e poi si è soffermato da Ladeo.
ส่วนเราก็ได้ แต่นั่งกินเงียบๆนะคะ
E gli piace, diciamo, gli piacciono le persone.
ช่วง aperitivo หรือว่า ช่วง aperitif เนี่ยที่นี่ก็ยังมีเสิร์ฟอาหารทานเล่นฟรีค่ะ
Eh, ma c'è tutto, eh.
อาจจะไม่ได้ว้าวเหมือนที่ทางตอนเหนือค่ะ แต่ส่วนมากเขาจะเสิร์ฟเป็นขนมปังง่ายๆ แล้วก็ป๊อปคอร์น ตอนแรกคิดว่าแถบๆนี้มีแต่คนแก่อาศัยอยู่นะคะ แต่ในช่วงค่ำนี่ก็ มีวัยรุ่น
Ah sì?
ค่ะอายุเท่าเราเนี่ยก็มาดื่ม
Ah, magari dopo passiamo.
E c'è una band in acustico che fa...
สังสรรค์อยู่เหมือนกัน
Cos'è che c'è?
Una band che suona in acustico.
Ah.
อรุณสวัสดิ์เช้าวันสุดท้ายค่ะ วันนี้เราต้องลากลับไปที่เครมาแล้วนะคะ แป้งขนของมาขึ้นรถล่วงหน้าแล้ว ปล่อยน้องร่ำลาบ้านแล้วก็ล็อกบ้านให้เรียบร้อยก่อนที่จะเดินทางกันค่ะ น้องแอบใช้เวลาร่ำลาบ้านนานอยู่เหมือนกันนะคะ ไปแล้วค่ะ ลาก่อนนะคะ บ้านใหม่ เดี๋ยวเราจะกลับไปใช้ชีวิตที่เครมาแล้วเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าร้อนกันค่ะ เป็นสิว
The house of our friend.
พอดีว่า search ในอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วเจอว่ามีตลาดอยู่ค่ะทางผ่านนะคะ ตอนนี้เรามาแวะเมืองที่ชื่อว่า ostuni ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น White Town ค่ะ เมืองทั้งเมืองนี่เป็นสีขาวหมดเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าสวยไหม ถนนแคบมาก เมืองนี้มีลักษณะเด่นก็คือทั้งเมืองนี้เป็นสีขาวไปทั้งแถบเลยค่ะ เป็นเมืองที่มีผังเมืองแบบงงๆ แล้วก็มีถนนซอกเล็กซอกน้อยเต็มไปหมด ถนนก็จะวนๆเป็นเขาวงกตค่ะ มีบันไดเยอะมาก น้องเฟเด้เห็นตลาดแล้วเดินไม่รอเลยนะคะ พ่อหนุ่มนักรักของวินเทจ ตั้งใจว่าจะมาเดินตลาดขายของวินเทจเพื่อหาของตกแต่งบ้านเพิ่มเติม เอาจริงๆที่บ้านนี่ยังขาดชั้นวางอยู่เยอะเลยค่ะ พวกโต๊ะ พวกเก้าอี้ที่จะไปตั้งไว้ข้างบนบ้านนะคะ ตรงที่เป็นชั้นดาดฟ้าก็ยังไม่มี เลยกะมาเดินเล่นๆเผื่อฟลุกได้ของค่ะ This is very nice. They have many stuff.
Det var en av anledningarna till att vi faktiskt kunde tänka oss. Nice table, this guy.
Yes. That's one. The small one also nice for the dressing table. This table is nice. Huh? The
Buongiorno. Che sono?
น้องเฟรดดี้ของเราเจอเป้าหมายแล้วค่ะ แล้วก็พุ่งตรงเข้าไปต่อราคาเลย
Sì.
ได้ของปุ๊บก็เดินช้อปปิ้งต่อเลยค่ะ ของเนี่ยก็ปล่อยให้เราถือนะคะ เป็นสุภาพบุรุษมาก ไม่ใช่แค่เราบ้าจี้ซื้อชั้นวางนะคะ ทุกคนที่นี่ก็ซื้อค่ะ เดินถือไม้อย่างนี้กันเต็มทั้งทางเลย อยู่ทางตอนใต้ของอิตาลีก็จริงนะคะ แต่ว่าก็ยังหนาวอยู่ค่ะ แต่ความดีก็คือมีแดดแทบจะทุกวันนะคะ มีฝนตกบ้างเป็นบางวัน ไม่ต้องสืบค่ะ แดดดีขนาดนี้นี่ต้นไม้ออกพืชผลเยอะเลย โดยเฉพาะต้นมะกอกแล้วก็ต้นกระบองเพชร คนมาเดินตลาดเยอะมากค่ะ ทั้งเด็กเล็กแล้วก็น้องหมา แถบนี้นี่ขึ้นชื่อเกี่ยวกับงานไม้นะคะ เลยจะเห็นเฟอร์นิเจอร์หรือว่าสินค้าที่เกี่ยวกับไม้เยอะหน่อย
But the thing we buy in the shop so nice I didn't see.
อย่างคุณ ลุงคนนี้ก็มาแกะสลักไม้โชว์เลยค่ะ แถบปุญญานี่มีของขึ้นชื่อเยอะเลยนะคะ ถ้าเป็นพวกอาหารเนี่ยก็ต้องเป็นน้ำมันมะกอก ปกติเวลาที่น้องกลับประเทศไทยเนี่ยน้องจะพกไวน์แล้วก็น้ำมันมะกอกกลับบ้านด้วย แต่พอมาที่นี่ค่ะ มีบ้านอยู่ที่นี่แล้วน้ำมันมะกอกไม่ต้องแบกมาเลยนะคะ มาหาซื้อเอาที่นี่เลย
I want to see that two chairs.
Come?
These are not bad.
เราจะขับรถจากอาลาเดลนะคะไปที่เครมาใช้เวลาทั้งสิ้น สิบสอง ชั่วโมงค่ะ งานนี้น้องเฟรเด้ต้องขับยาวๆเลยค่ะ ไม่แวะไหนอีกแล้ว เพราะว่าวันที่เราขับรถกลับเนี่ยเป็นวันอาทิตย์ค่ะ ส่วนวันจันทร์น้องเฟรเด้ก็ต้องไปทำงานที่ออฟฟิศ ส่วนอาหารเที่ยงก็คงต้องแวะทานที่ปั๊ม แล้วอาหารเย็นเนี่ยนัดเพื่อนทานข้าวค่ะ คนที่นี่คลั่งรักเกี่ยวกับงานผ้าปูโต๊ะมากเลยนะคะ มีผ้าปูโต๊ะอย่างเงี้ยขายเยอะมาก มีเยอะแทบจะทุกตลาดเลยนะคะ ถ้าใครขยันหน่อยก็ต้องไปรื้อกองผ้าแล้วก็เลือกซื้อเลือกหากันได้เลยค่ะ Yes. ในช่องของแป้งนี่พาไปเที่ยวตลาดขายของวินเทจมาหลายตลาดแล้ว วันนี้มีโอกาสพามาเที่ยวตลาดขายของวินเทจทางตอนใต้ สังเกตไหมคะว่างานอาร์ตมันต่างกันมาก จะเน้นเป็นงานสีสันค่ะ มีความสนุกสนานแล้วก็สบายตา แต่ส่วนทางตอนเหนือเนี่ยจะเน้นเป็นงานที่จากศิลปินชื่อดังแล้วก็ค่อนข้างที่จะปราณีตหน่อย แต่ราคาสินค้าที่นี่คือจับต้องได้ค่ะ เริ่มต้นแบบ หนึ่งสอง ยูโรเอง
Hai visto lì?
ส่งน้องไปถามนะคะ อีไม้ซักผ้าแบบนี้ราคาเท่าไหร่ เพราะว่าอยากได้ไปไว้ที่ห้องซักผ้า น้องเฟเด้ไปเหมามาเลยจ้ะสามอัน ยี่สิบ ยูโร ความที่บ้านนะคะ มันเป็นปูนซะส่วนมากก็เลยคิดว่าอยากจะมาเบสให้มันดูแบบ soft ๆลงหน่อยด้วยเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากไม้หรือว่าของตกแต่งทำจากไม้นะคะ แต่ก็ไม่นึกว่าไอ้น้องเฟเด้มันจะเหมามาทั้งสามมันขนาดนั้น ไม่รู้จะไปตั้งไว้ไหน ก่อนกลับบ้านก็ช้อปปิ้งติดไม้ติดมือหน่อยค่ะ
The one you indicated. No.
อืม <laughs>
But I need to move that.
ไม่ได้พาชมเมืองเลยค่ะ เพราะว่าต้องรีบไปนะคะ ต้องขับรถอีก สิบ ชั่วโมงที่จะกลับไปที่เครมา เดี๋ยวเรามาเดินทางกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวไว้เราย้ายมาอยู่ที่นี่กันจริงๆจังๆช่วงซัมเมอร์เนี่ย เดี๋ยวอาจจะพาแวะไปชมเมืองนะคะ ไว้ไปเที่ยวกันค่ะทุกคน แล้วเราก็ถึงวันนี้ค่ะ สวัสดีทุกท่านจากเครมาอิตาลี เห็นความแตกต่างจากสภาพทางตอนเหนือแล้วก็ตอนใต้ไหมคะ ทางตอนใต้เนี่ยมีแดดออกอยู่บ้างค่ะ ถึงแม้อากาศหนาวเย็น แต่ที่นี่คือฝนตกฟ้าครึ้มแทบจะทุกวัน ก็ได้แต่ทำใจแล้วก็นับถอยหลังวันที่จะเข้าหน้าร้อนค่ะ จำต้นตะไคร้ที่เราเพาะด้วยกันได้ไหมคะ น้องรอดสองต้นท้วนค่ะ นอกนั้นคือกริบมากไม่มีใบเลย ไปบ้านที่ปุญญาหนึ่งอาทิตย์นะคะ ปล่อยน้องตามมีตามเกิดไว้ค่ะ ไม่ต้องรดน้ำเพราะที่นี่ฝนตกทุกวันอากาศชื้นมากๆ เมื่อคืนเนี่ยกลับมาถึงบ้านเกือบจะตีหนึ่งค่ะ วันนี้แบบตื่นเช้ามาส่งเฟเด้ไปทำงาน ทำความสะอาดบ้านแล้วก็เลยรู้สึก กินข้าวไม่อิ่ม ข้าวเที่ยงกินไม่อิ่ม เหนื่อยล้าจากการเดินทางมาก ก็เลยมานั่งต้มโจ๊กค่ะ เป็นอภินันทนาการจากคุณเพื่อนนะคะ เพื่อนเพิ่งจะกลับมาจากไทยค่ะ ย้ายมาอยู่ที่อิตาลีก็เลยแบบแบกของมาด้วย นางแบกของใส่กระเป๋าเดินทางสองใบมานะคะ ได้อาหารมาเยอะเลยก็เลยมาแบ่งด้วยค่ะ ตอนนี้เรากำลังนั่งรอช่างนะคะ ช่างมาเปลี่ยนซิงค์ค่ะ เฟเด้ก็บ่นแล้วนะคะ เพิ่งจะเปลี่ยนชักโครกไปก็ต้องมาเปลี่ยนซิงค์อีกแล้ว เหลือแค่บีเดที่ยังไม่ได้เปลี่ยนค่ะ สภาพอากาศที่เครมานะคะ ก็คือฝนตกค่ะเมื่อเช้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาก แล้วหนาวมากๆแบบหนึ่งองศาสององศาประมาณนี้ รู้สึกว่าอาทิตย์นี้จะหนาวเป็นพิเศษแล้วก็ฝนตกไปจนถึงช่วงเสาร์อาทิตย์เลยค่ะ ไม่ต้องสืบนะคะ ต้นไม้ยังตายค่ะ คนก็คือสภาพอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีแดดคือไม่มีชีวิตชีวา กำลังเก็บของนะคะ เดี๋ยวช่างจะเข้ามา และนี่ค่ะ คือมาร์คที่แป้งบอกอะค่ะ ว่าเป็นรอยกากบาท ตอนแรกอะมันเป็นรอยแบบที่เรามองไม่เห็นนะคะ แต่พออยู่ไปอยู่มาปุ๊บเหมือนมันขึ้นราหรืออะไรสักอย่างขัดก็ขัดไม่ออก เอาน้ำส้มสายชูเช็ดแล้วก็แล้วนะคะ ทำทุกวิถีทางแล้วมันก็ไม่ออกค่ะ เฟเด้ก็เลยตัดสินใจที่จะเปลี่ยนซิงค์นะคะ อันนี้เป็นซิงค์ที่เราสั่งมาใหม่นะคะ สั่งมาส่งที่บ้านค่ะ เหลือแค่รอช่างมาติดตั้งนะคะ พร้อมมากน้องเฟเด้ พร้อมเปลี่ยนบ้านตลอดเวลา
E chi usa sì, tutti e due. Quindi il pappagallo da lui.
เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าเปลี่ยนซิงค์แล้วเป็นยังไงบ้าง และนี่คือซิงค์ใหม่ค่ะ perfect สูงขึ้นนะคะ เขาก็ยกด้านใต้ขึ้นมาค่ะ ยกตัวซิงค์ขึ้นมาให้มันสูงขึ้นนิดหนึ่งตัวถังนะคะ ได้บอกว่าถ้าอยากจะมีตังค์ช้อปปิ้งคือห้ามทำอะไรในบ้านแตกหรือว่าหักอีกนะคะ ไม่งั้นจะต้องเอา budget ในการช้อปปิ้งมาเสียตังค์ซ่อมบ้านค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มทำความสะอาดกันเลยนะคะ หลังจากชั่งไปแล้ว แสดงว่าวันนี้เราใช้ sink ไม่ได้ ฉะนั้นเราจะใช้ในการแปรงฟันเนี่ย เราจะใช้บีเดในการแปรงฟันกันค่ะ ยอมรับใจคนอิตาเลียนจริงๆค่ะ รักบ้านมาก อะไรแตกหักพังนิดหน่อยคือเปลี่ยนเลยทันที ถึงแม้ว่า budget เนี่ยจะไปกองอยู่บ้านใหม่หมดนะคะ บ้านเก่าเนี่ยเราก็ไม่ทิ้งค่ะ น้องเฟเดบอกว่าถ้าไม่ปรับปรุงบ้านอยู่ตลอดเนี่ยบ้านมันจะเก่าไว ปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของน้องไปแล้วกันค่ะ เมื่อวานนี้เราใช้ชั้นวางไม่ได้นะคะ วันนี้ชั้นแห้งเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็เลยมาจัดของให้เข้าที่เข้าทาง อ่างใหม่นี่สวยกว่าอ่างเก่าเยอะเลยค่ะ ทุกคนคิดเหมือนกันไหมคะ อยู่อิตาลีกับแป้ง Dolce Vita วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เพราะคุณแม่บอกว่าที่มหาสารคามนี่ค่าฝุ่นสูงมาก เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ